สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมโครงการบ้านเดี่ยวค่ะ ในย่านของธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ กับโครงการบ้านซื่อตรงรังสิตอยู่ที่คลอง 3 แห่งนี้ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะสำหรับโครงการบ้านหลังนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่มีพื้นที่ที่เยอะมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเลยโครงการนี้เดินทางได้อย่างสะดวกสบายด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะ ภายในโครงการค่ะยังมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดค่ะ และสำหรับภายในโครงการก็ยังมีสวนสาธารณะและสนามเด็กเล่นอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ ส่วนในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านหลังที่โบจะพามาชมกันแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ที่บ้านเลขที่ 97/554 ค่ะ ด้านในบ้านเป็นยังไง เรามาชมกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านขนาด 2 ชั้นนะคะ อย่างที่โบบอกไปค่ะว่ามีทั้งหมดนะคะถึง 5 ห้องนอนด้วยกันค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ขนาดพื้นที่ค่ะอยู่ที่ 150.6 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ 249 ตารางเมตรค่ะ เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าตัวบ้านนะคะ ด้านหน้าจอดรถได้ถึง 3 คันค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ พื้นที่กว้างมากๆนะคะ ซึ่งคุณสามารถวางโซฟานะคะ ติดตั้งทีวี แล้วก็ติดตั้ง built-in เฟอร์นิเจอร์ได้ค่ะนะคะทำเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้ ขยับมานิดนึงค่ะ ด้านในตัวบ้านเราจะเจอกับพื้นที่โล่งแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ หรือว่าบ้านไหนมีน้องๆหนูๆค่ะ ก็สามารถนะคะทำเป็นมุมเด็กเล่นได้ หรือว่านะคะมุมนี้ทำเป็นมุมนั่งทำงานก็ได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวโบพาไปชมอีกหนึ่งโซนนะคะ ที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านกันบ้างค่ะ เดินมาที่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งมุมตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นห้องโถงกว้างนะคะ คุณสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้เลยค่ะ และสำหรับบ้านนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวพื้นที่เยอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมคะสามารถนะคะแบ่งสัดส่วนบ้านได้อย่างง่ายเลย และเขาก็จะมีการติดตั้งเป็นกระจกบานใหญ่ๆ แล้วก็มีประตูหน้าต่างที่เป็นกระจกทั่วทั้งบ้าน ซึ่งคุณสามารถรับแสงธรรมชาตินะคะ แล้วก็เปิดรับลมธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันด้วยค่ะ พร้อมกับชั้นหนึ่งตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องเดี๋ยวตามโบไปชมกันดีกว่าค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งห้องที่อยู่บริเวณชั้นล่างตรงนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถทำเป็นห้องครัวได้เลยค่ะ เพราะว่าห้องนี้กว้างมากๆนะคะ หรือว่าใครที่มีผู้สูงอายุมีผู้ใหญ่อยู่นะคะ ไม่สะดวกจะขึ้นไปนอนด้านบน ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนอนได้ เพราะว่าพื้นที่กว้างค่ะ วางเตียงขนาด 6 ฟุตได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นก็วางได้ค่ะ อย่างเช่นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงาน พื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะสำหรับห้องนี้ที่อยู่บริเวณชั้น 1 ค่ะ สำหรับชั้นหนึ่งนี้นะคะจะมีอยู่1ห้องน้ำค่ะ ที่ห้องน้ำด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องอาบน้ำหรือว่าฝักบัวให้ด้วยค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ และก็ยังมีอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่เป็นห้องเก็บของบริเวณใต้บันไดด้วยค่ะ ชมชั้นล่างไปแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมชั้น2กันบ้างค่ะ เราจะไปดูห้องนอนด้านบนกันค่ะ สำหรับชั้น 2 นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ และ 2 ห้องน้ำ เริ่มต้นที่ห้องนอนใหญ่หรือว่า Master Bedroom นะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้านฝั่งขวามือค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะในห้องนี้ก็จะมีพื้นที่ที่กว้างค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย คุณสามารถวางเตียงนะคะ ขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ แล้วก็สามารถ built in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมเป็นมุม walk in closet ของคุณส่วนตัวเลยก็ได้ค่ะ พร้อมกับห้องนี้ความพิเศษเลยค่ะ เขามีเป็นประตูสไลด์บานกระจกให้คุณนะคะ สามารถเดินออกไปที่ระเบียงหน้าห้องได้อีกด้วยค่ะ ทีนี้เรามาชมนะคะ เป็นห้องนอนขนาดเล็กกันบ้างค่ะ ชื่อว่าห้องนอนเล็กแต่ห้องนอนใหญ่มากค่ะ ห้องนี้นะคะก็เหมาะสำหรับบ้านไหนที่มีลูกๆนะคะ หรือว่าน้องๆทำเป็นห้องนอนเด็กก็ได้นะคะ แล้วก็มุมห้องที่อยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้านนะคะ แต่ว่าจะเป็นอีกหนึ่งมุมค่ะที่อยู่ฝั่งซ้ายมือตรงข้ามกับห้องใหญ่นะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะก็คุณจะได้รับบรรยากาศจากบริเวณด้านหน้าบ้าน และก็บริเวณข้างบ้านด้วยค่ะ เพราะว่าเขามีกระจกบานใหญ่ถึง2บานที่เป็นหน้าต่างรับลมธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันค่ะ และอีกหนึ่งห้องนอนตรงนี้ค่ะนะคะ ด้านนี้จะเป็นห้องที่อยู่ในมุมส่วนของด้านหลังตัวบ้านฝั่งซ้ายมือค่ะ ห้องนี้นะคะคุณสามารถทำเป็นห้องนอน ห้องทำงานหรือว่าห้องพระก็ได้นะคะ บรรยากาศเงียบค่ะ แล้วก็สามารถรับลมธรรมชาติหรือว่าชมวิวสวนหลังบ้านก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวโบจะพาไปชมค่ะ ห้องน้ำของชั้น2กันบ้างค่ะ สำหรับห้องน้ำชั้น2นะคะจะเป็นห้องน้ำรวมที่ใช้สำหรับห้องเล็กค่ะ ห้องน้ำชั้น2ตรงนี้นะคะ ก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ แล้วก็มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้ง มีการแยกพื้นที่นะคะ โดยการเป็นห้องอาบน้ำโดยเฉพาะด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านซื่อตรงรังสิตคลอง 3 เริ่มต้นที่หน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต มุ่งหน้าไปทางถนนรังสิตนครนายกประมาณ 6 กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก 140 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานข้ามคลอง จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
เอาละค่ะ และคลิปนี้นะคะที่เราพามาชมกันค่ะบ้านในย่านของธัญบุรีท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของกับโครงการบ้านเดี่ยวซื่อตรงรังสิตสามารถติดต่อพวกเราได้ค่ะ หรือว่ามาชมสถานที่จริงได้นะคะ ติดต่อผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage ได้เลยค่ะ J Asset Management หรือว่าที่นี่ค่ะ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากหลังนี้แล้วเรายังมีอีกหลายหลังเลยให้คุณผู้ชมได้ไปเลือกกันนะคะ และมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนครั้งหน้าโบจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ